ก็สวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆทางเฟซ อ่าปีนี้ผมก็ คิวยาวเลยนะฮะ ไม่ได้คิวกินนะครับ คิวเข้าเวรคิวยาวเลยปีนี้ <laughs> ไม่ได้กลับไปไหนนะครับ ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆทางเฟซ ผมเนี่ยทั้ง สี่สิบ คนเนี่ย มีความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาปรารถนาทั้งปวงนะครับ อะไรที่ไม่ดีปีที่ผ่านมาก็ ทิ้งไปนะฮะ ปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดี ความร่ำรวย อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อไปทางเฟซเนาะ ประมาณนี้ ใครไม่ดีแล้วก็ออกไปประมาณนี้ <laughs> โอเคครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผม เจออะไร เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ ไม่ว่าปีไหนนะครับผม ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ส่วนผมก็ ทำงานต่อไป จะได้หยุดเมื่อไหร่ยังไงก็ ไม่รู้เลย ทำงานหาเงินไปเรื่อย โอเคครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ คิดสิ่งใด สมหวังดังปรารถนาละกัน ผมก็อวยพรไม่ค่อยเก่งเนาะ ส่วนที่ผมอาจจะโพสต์บ่อยโพสต์อะไรก็ไร้สาระปล่อยผมไปนะฮะ ก็ทนๆหน่อยเนาะ ผมก็ไร้สาระของผมไป <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ มีความสุข สองพัน ยี่สิบเอ็ด โอเคครับ